คลิปนี้ด่วนมากเลยนะครับผมแอร์เคลื่อนที่ 9,000 BTU ลดราคาอยู่นะครับ ตอนนี้เหลือราคาอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งราคาเป็น 4,345 บาทนะครับผมสำหรับท่านไหนสนใจอยากซื้อนะครับ ก็วิธีซื้อผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับ ลองไปติดตามได้นะครับ ผมวิธีสั่งซื้อนะครับ ถ้าเกิดใครที่หาไม่เจอนะครับ ผมก็เพิ่มไว้ให้เราครับ ถ้าเกิดในแอปแดงนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงใต้คอมเมนต์นะครับ ถ้าเกิดเป็นแอป TikTok นะครับ ผมจะสามารถทิ้งลิงก์ได้นะครับผม ก็คลิปนี้มีคนขอมานะครับ บอกว่าขอแอร์เคลื่อนที่ 9,000 BTU หน่อยนะครับ ผมก็มาให้แบบเร่งด่วนเลยนะครับ อันนี้คือด่วนจีไปรษณีย์จ่ายนะครับ ผมสำหรับใครอยากได้นะ รุ่นนี้บอกก่อนนะครับว่าผมไม่เคยใช้นะก็คือไม่ใช่ตัวนี้นะครับ คืออีกตัวหนึ่งที่ผมเพิ่มมาให้นะครับ ซึ่งผมได้ไปเจอในราคามาแบบถูกมากเลยนะครับ ผมก็ลองไปซื้อกันได้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะลองเสี่ยงดูนะครับ ถามว่าซื้อมาแล้วมันดีหรือเปล่าผมรับรองได้ว่าครับว่ามันเย็นแน่นอนครับ แต่ว่ามันจะทนหรือไม่ทนอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ลองไปสอบถามดูนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันมีศูนย์บริการอยู่ที่กรุงเทพหรือเปล่าหรือว่าอยู่ที่ในประเทศไทยหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ไม่สามารถทราบได้เหมือนกันนะครับ ผมก็ลองไปติดตามเพจเขาดูนะครับ หรือลองโทรไปสอบถามเขาดูก่อนได้นะครับ ผมก่อนที่จะสั่งซื้อนะครับ ผมซึ่งเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ผมแต่อย่างใดนะครับ อันนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมแอร์เคลื่อนที่ที่ผมมาแนะนำผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียจากของเขานะครับ ก็บอกอย่างนี้ก่อนนะครับ ผม โอเคครับวิธีสั่งซื้อก็ตามนั้นเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับถามว่ามันดีหรือเปล่าข้างหลังนะครับ ก็คือจากที่ผมดูรูปมาแล้วนะครับ ก็คือมันก็โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นยี่ห้อของผมเลยรุ่นของผมมันก็ประมาณ 9,000 กว่า BTU นะครับ ราคามันอยู่ประมาณสัก 7,500 นะครับ ราคาก็จะอัพขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ราคาก็จะแพงนิดนึงนะครับ แต่ว่าศูนย์บริการของเขาก็มีนะครับ มีอยู่ที่ บางบัวทองนั่นเองนะครับนนทบุรีแถวบางบัวทองหรือสุพรรณก็ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> บางบัวทองไม่รู้อยู่ที่ไหนนะครับ <laughs> แต่มันก็อยู่ใกล้ผมอยู่นะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับมันมีศูนย์บริการอยู่ให้นะครับผม แต่รุ่นที่ผมมาแนะนำให้นะครับ ก็คือมันราคาถูกก็จริงนะครับ แต่ว่าศูนย์บริการนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าภายในแอร์มันเป็นยังไงอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่สามารถทราบได้นะครับผมโอเคครับมันก็ด่วนจีเป็นสนิทจ๋าประมาณอย่างนี้นะครับ ก็ลองไปหาเลือกซื้อกันได้นะครับผมโอเคครับถ้าเกิดผมพูดเรียบการอะไรต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ